ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดวันพุธที่ 20 กันยายน 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 537 372 ล่าง 73 ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่โชคหมาน ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานกัน เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวยกันเอาไว้ครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ จะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ลาวพัฒนาของพ่อแต้มครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มในงวดที่ผ่านมาครับผม เด่น 8 รอง 0 นะครับเนาะ ครับ เลขวิ่งหลุดไปครับผม สำหรับตัวเลขจับคู่ก็หลุดไปครับพี่น้อง ครับ สำหรับงวดนี้ก็อย่าลืมครับผม ครับ เข้ามาแล้วก็อดใจรอกันเนาะครับเนาะ ครับ เข้ามาเบิ่งครับผม เอาตัวเลขแนวทางครับของพ่อแต้มไปไว้พิจารณากัน ครับ ขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึงครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขลาวนะครับเนาะ พัฒนาในงวดที่จะถึงครับผม วันศุกร์ที่ 22 กันยายน 2566 ครับ ลาวพัฒนา ครับ สำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามนะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อแต้ม ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผม ตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ พ่อแต้มครับผม ที่กรุณาครับตัวเลขแนวทางให้มายังช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวยครับ ได้นำมาให้พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกัน ครับ มาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด 8 กับ 3 ครับผม สำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะ พ่อแต้มก็เด่นให้ทั้งสองตัวครับ พี่น้องสายวิ่งสายรูดพิจารณากันเบิ่ง ครับ มาเบิ่งในส่วนของครับผม ตัวเลขจับคู่กันเนาะครับเนาะ 84 85 80 81 39 30 31 ครับผม ครับ สำหรับงวดนี้พ่อแต้มให้มาทั้งหมดก็คือเจ็ดหางนะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งในส่วนของครับผม ตัวที่พ่อแต้มเด่นมาให้กันนะครับเนาะ จะมี 80 81 39 30 31 ครับผม ครับ สำหรับตัวรองก็จะมี 84 85 ครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับเนาะ ไฮไลท์จักนิดหนึ่งครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผมที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับผม งวดประจำวันศุกร์ที่ 22 กันยายน 2566 ครับ ตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับ ครับ สำหรับตัวเลขครับผม พ่อแต้มให้มา 3 กับ 8 เด่นทั้ง 2 ตัวครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเด่นๆกันนะครับเนาะ ก็จะมี 80 81 9 39 ขอประทานอภัยครับผม 39 30 31 ครับ ตัวรองก็จะมี 84 85 กันนะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ครับ แคปหน้าจอเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาไว้เนาะครับเนาะ เก็บไว้ไปเทียบเคียงกันกับอีกสำนักอื่นๆกันครับผม ครับ เพื่อหาเลขวิ่งเนาะครับเนาะ เด็ดๆกันครับผม ตัวเลขจับคู่ครับ เด็ดๆกันครับ สำหรับงวดนี้หวังว่าพี่น้อง FC จะโชคจะหมานกันเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขแนวทางนี่ก็แปลกครับผม ซึ่งในงวดที่ผ่านมาครับผม ครับ เด่น 8 กันแทบทุกๆสำนักครับผม ครับ 8 บ่มาไกลเลยครับพี่น้อง ครับ ซึ่ง อาจารย์แต่ละอาจารย์ก็อยู่คนละหม่องคนละบ่อนเนาะครับเนาะ ครับ ก็ตัวเลขแนวทางเลยเฮ็ดให้พี่น้อง FC เกิดความมั่นใจครับ บ่าวแหลมก็ได้ย้ำไว้อยู่ว่าครับ ก็ระมัดระวังกันเอาไว้เนาะครับเนาะ เพราะว่าตัวเลขชนกันเยอะๆ ครับ บางครั้งก็บ่ได้ว่าจะมาเนาะครับเนาะ ครับ ก็นี่แหละคือตัวเลขเกิดจากการคำนวณครับพี่น้องครับ สถิติจะมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้นครับ ขอให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับ กันให้ดีๆ เนาะครับเนาะ ครับ ขอให้พี่น้องครับผมมีความสุขครับกับการรับชมคลิปตัวเลขแนวทางครับ มีความสุขกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายครับ ดังนั้นพี่น้องจะรู้ดีเนาะครับเนาะว่าเสี่ยงแบบใดมีความสุข เสี่ยงแบบใดเป็นทุกข์ครับ ฝากพี่น้องกันเอาไว้ครับผม ด้วยความห่วงใยนะครับเนาะ จากบ่าวแหลมพารวยครับ กะเป็นห่วงพี่น้อง FC จริงๆ ครับผม ครับ เห็นพี่น้องหลายท่านครับผม ครับ ส่งข้อความหรือว่าคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเนาะ ครับ บางสิ่งบางอย่างครับ อาจจะคุยกันบ่ได้ทั่วถึงเนาะพี่น้องครับ ดังนั้นถ้าอยากคุยกับบ่าวแหลมครับ อยากสื่อสารกันได้ก็แอดไลน์กันเข้ามาเลยครับพี่น้องครับ มาอยู่ในกลุ่มลาวหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาคุยกับบ่าวแหลมตรงๆ เลยก็ได้ครับผม การปรึกษา การวิเคราะห์ตัวเลขแนวทางครับผม ครับ มักตัวใดชอบตัวใดครับผม คุยกันได้ทุกเรื่องครับพี่น้องครับ สำหรับ ID ไลน์ครับผม 0989918208 0989918208 ครับผม ครับ ยินดีนะครับเนาะ ในการพูดคุยครับผม เกี่ยวกับตัวเลขแนวทางครับผม บ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนา รัฐบาลไทยครับพี่น้องครับ ซึ่งบ่าวแหลมนี่บ่เฮ็ดหยังดอกพี่น้อง คำนวณเลข คำนวณเบอร์แต่ละมื้อครับผม ครับ บ่ว่าจะเป็นไทย บ่ว่าจะเป็นลาวนะครับเนาะ ครับ เพื่อหาตัวที่มันกันออกมาได้คักๆ ครับ เอาไว้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ได้จัดเต็มกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มก็ฝากกันเอาไว้ครับผม ครับ พี่น้อง FC ท่านใดที่ครับเข้ามาแล้วเห็นคลิปนี้ครับผม ชอบมักครับผม คลิปนี้นะครับเนาะ ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ครับผม ครับ สำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ ที่ให้ความกรุณาเนาะครับเนาะ ครับ กับทางช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวยครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน ก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยครับผม ครับ ในวันศุกร์ที่ 22 กันยายน 2566 กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม